พี่บอยครับแนวทางในการพัฒนาควายของ พิทยาพรฟาร์มเนี่ย เป็นไปในทิศทางไหนบ้างครับตอนนี้
อ๋อคือว่าเอาแม่สายต่างเข้ามา
ครับ
ผสมกับปักษาคือจะเรียก
ครับ
ลำตัวกล้ามเนื้อโครงสร้างมาก่อนครับพี่
ครับ อืมเอาโครงสร้างมาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แชมป์ล่าสุดที่ได้เนี่ยคือแชมป์ที่ไหนครับ
แชมป์ที่สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
อืม แชมป์ล่าสุดนะครับอยู่ที่
สุพรรณได้แกรนด์แชมป์ครับ
สุพรรณบุรีนะครับตัวนี้ แกรนด์แชมป์นะครับ ระดับแกรนด์แชมป์ โอ้สวยนะครับสุดยอดครับ ตัวนี้เป็นควายที่ผม บอก ได้เลยนะครับผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมเลย พาท่านผู้ชม เข้ามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกของแม่กาแฟนะครับเข้ากับเจ้า ปักษานะครับโอ้โหนะครับ ดูการจ่ายลูกของเจ้าปักษานะฮะ ดูท้ายนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับ อันนี้ลูกของเจ้าปักษานะครับ เข้ากับ ลูกของ เจ้าอีทนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของโครงสร้างนะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ลูกเจ้าอีทนะฮะสวยครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่บอยครับ
แม่ขาวครับ
แม่ขาวตัวนี้เป็น
เป็นลูกสาวเจ้าอีทครับเป็น
ลูกสาวเจ้าอีทโอ้โหอันนี้ก็ลูกสาวเจ้าอีทนะครับ
ครับ
ดูการจ่ายลูกของเจ้าอีทของพี่หนิงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องโครงสร้างนะฮะอันนี้ลูกของเจ้าอีทนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ พิทยาพรฟาร์มนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี้ก็คือ เจ้าปักษานะครับ ของพี่บอยพิทยาพรฟาร์มนะครับโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้อดีตแชมป์หลายสนาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุย รายละเอียด ของเจ้าปักษากันนะครับที่ไปที่มาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นอดีตควายดัง นะครับ นะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้มาดูเจ้าปักษานะครับ ควายพ่อพันธุ์หลักของพี่บอยนะครับ อ่าพี่บอยครับ พี่บอยช่วยเล่าประวัติของสายเจ้าปักษาให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ดั้งเดิมครับ มาจากผู้กองครับ มาจากปราจีน เป็นคือเป็นลูกของเพชรอุดรครับ
ครับอ๋อเป็นลูกของเพชรอุดร
ครับผม
อืม แม่เป็นสายไหนเอ่ย
แม่เป็นสาย อุทัยครับ
สายอุทัยอ๋อ
ครับ แม่เป้งครับ
แม่เป้งสายอุทัย
ครับ
ครับ ตอนนี้ปักษาอายุ กี่ปีแล้วครับพี่ตอนนี้
เก้าปีครับ
เก้าปีโอ้เก้าปี
ครับผม
เนื้อตัวก็ยังดีอยู่นะครับอ่ะ
ครับ
ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ละเอียดนะครับดูแบบละเอียดเลยนะฮะ อันนี้ดูตานะครับดูตาดูหน้านะครับ อันนี้เขานะฮะเขาเป็นสลักซ้อนกันดีสวยนะครับทรง ทรงโค้ง สวยงามนะครับอุ้มบาทนะฮะ ดูช่วง คอนะครับอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของเขานะฮะอัตลักษณ์เขาชัดเจนนะครับอันนี้คือควาย ที่เคยได้แชมป์ มาหลายสนามใช่ไหมครับพี่บอยครับ
ใช่ครับ
เนื้อตัวนะครับโอ้สุดยอดครับ อันนี้ดูช่วงท้ายเขานะครับช่วงท้าย โอ้เป็นควายที่สง่างามมากนะครับ สวยงามจริงๆนะครับดูช่วงคอกับช่วง ลำตัวรับกันนะครับ อันนี้คือส่วนหน้านะครับส่วนหน้าของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสวย นะครับส่วนหลัง ตรงนะครับ กว้าง นะครับเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนะครับ อันนี้คือส่วนท้าย นะครับ ส่วนท้ายกลม เหมือนลูกมะพร้าวนะครับ โอ้ ตามแบบฉบับ ควายระดับแชมป์นะครับ อันนี้คือเจ้าปักษานะครับของพิทยาพรฟาร์มนะครับ พี่บอยครับตัวนี้นำเข้ามาที่พิทยาพรฟาร์มเนี่ยได้สักประมาณกี่ปีแล้วฮะ
อยู่ได้ห้าปีแล้วครับ
โอ้ห้าปีแล้วนะครับ
ครับ
แชมป์ล่าสุดที่ได้เนี่ยคือแชมป์ที่ไหนครับ
แชมป์ที่สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
แชมป์ล่าสุดนะครับอยู่ที่
สุพรรณได้แกรนด์แชมป์ครับ
สุพรรณบุรีนะครับตัวนี้ แกรนด์แชมป์นะครับ ระดับแกรนด์แชมป์ โอ้สวยนะครับสุดยอดนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ผม บอก ได้เลยนะครับผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมเลย พาท่านผู้ชม เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเป็นทรงควายที่ที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับก็คือ หน้าเขานะครับหน้าเขาเขาจะสวยนะครับ แล้วก็ ช่วงคอช่วงลำตัวนี่จะ สมส่วนนะครับ ไม่มีที่ตินะครับสมกับ เป็นแชมป์ นะครับ ตอนนี้ เรื่องของน้ำเชื้อที่ขายกันยังไงครับพี่บอย
อ๋อชุดละสามพันครับ
ชุดละ สามพันสามพัน
สิบ
มี
สิบสองหลอดครับ
สิบสอง หลอด สามพัน นะครับโอ้ถือว่าไม่แพงนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่แพงนะครับสำหรับควายระดับแชมป์นะครับดูเนื้อดูตัวนะครับ จ่ายลูกดีนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปดู ผลงานของเขานะครับพี่บอยนะครับว่าเขาจ่ายลูกเป็นยังไงกันนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ เจ้าปักษาพญานกนะครับแห่งพิทยาพรฟาร์ม นะครับ ไม่มีที่ติครับควายตัวนี้ สมกับแกรนด์แชมป์ นะครับ พี่บอยครับแนวทางในการพัฒนาควายของ พิทยาพรฟาร์มเนี่ย เป็นไปในทิศทางไหนบ้างครับตอนนี้
อ๋อคือว่าเอาแม่สายต่างเข้ามา
ครับ
ผสมกับปักษาคือจะเรียกลำตัวกล้ามเนื้อโครงสร้างมาก่อนครับพี่
ครับ ครับ อืมเอาโครงสร้างมาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็คือจะ ไปยังไงต่อฮะ
ก็คือว่าชั้นลูกออกมาปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอาไปพัฒนากับสายชลบุรีให้มันเพิ่มความสูงขึ้นมาครับ
อืม
ครับผม
ปรับเรื่องความสูงนะฮะแล้วก็
ครับเรื่องอัตลักษณ์ของควายชลบุรีครับ
อ๋อครับซึ่งควายชลบุรีเขาก็มีจุดเด่นในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอัตลักษณ์ความสูงครับ
อืมครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ แนวทางในการพัฒนาของพิทยาพรฟาร์มนะครับ
ครับ
เข้า ที่ใช้เจ้าปักษานะครับเป็นตัวยืนในการพัฒนานะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นผลงานของเจ้าปักษาแล้วใช่ไหมครับถือว่า ลงตัวนะครับสวยงามนะครับด้วยโครงสร้างที่ใหญ่นะครับนะพี่บอยนะ
ครับ
ครับ อ่าวันนี้เราก็จะมา ดูแม่บล็อก อีกตัวหนึ่ง ของ พี่บอยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ แม่บล็อก
เตียไล่ลูกมาเตีย
สวยๆของพี่บอยนะครับ อันนี้ อันนี้ดูทรงแล้วเหมือน เหมือนลูกเจ้าอีทของพี่หนิง วันชัยฟาร์มควายงามเมืองปราจีนนะครับแล้วมาถามพี่บอยดูแกก็บอกว่าเออใช่จริงๆด้วย ใช่ลูกของเจ้าอีทจริงๆด้วยนะครับ พี่บอยครับแม่นี่ชื่อว่าอะไรครับ
แม่กาแฟครับ
แม่กาแฟนะครับแม่กาแฟเป็นลูกของ
เป็นลูกของเจ้าอีทครับ
อ๋อเป็นลูกของเจ้าอีทโอ้โห
แม่เหลืองครับ
เป็นลูกของเจ้าอีทกับแม่เหลืองนะครับของพี่หนิงวันชัยฟาร์ม
ครับ ใช่ครับ
นะครับโอ้โห นี่ครับดูการจ่ายลูกของ ของเจ้าอีทนะฮะ การจ่ายลูกของเจ้าอีทนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแม่กาแฟ นะครับแม่บล็อกอีกตัว พี่บอยครับลูกตัวนี้ เป็นลูกของตัวไหนเอ่ย
เป็นลูกปักษาครับ
อ๋อนี่นี่นี่ครับนี่นี่มาดูมาดูการจ่ายลูกของเจ้าปักษานะครับ อันนี้ก็เป็นแม่บล็อก อีกตัวของพี่บอยนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ อ่ะ โอ้โหแม่บล็อกสวยครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่บอยครับ
แม่ขาวครับ
แม่ขาวตัวนี้เป็น
เป็นลูกสาวเจ้าอีทครับเป็น
ลูกสาวเจ้าอีทโอ้โหอันนี้ก็ลูกสาวเจ้าอีทนะครับ
ครับ
ดูการจ่ายลูกของเจ้าอีทของพี่หนิงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องโครงสร้างนะฮะอันนี้ลูกของเจ้าอีทนะครับ นำเข้าจาก พี่บอยนะครับอันนี้คือลูกของเจ้าปักษาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับนี่นี่อันนี้คือการจ่ายลูกของเจ้าปักษานะฮะ ท่านผู้ชมลองดูนะครับ จ่ายลูกสวยนะครับปักษานะครับ เข้ากับลูกสาวเจ้าอีทนะครับ นะครับ ลูกสาวเจ้าอีทการันตีนะครับสวยให้ลูกโครงสร้างดีทุกตัวนะครับ ของพี่หนิงนะครับ ครับช่องทางในการติดต่อทางฟาร์มมีช่องทางไหนบ้างครับ
ทาง เฟซบุ๊ก ครับ
ครับ
พิทยาพร แซ่ลิมครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม สาม เก้า ห้า เก้า แปด สี่ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นช่องทางในการติดต่อกับพี่บอยนะครับ
ครับ
เฟซบุ๊ก พิทยาพรแซ่ลิ้ม
ครับ
นะครับ ฝากติดตาม ควายของฟาร์มพี่บอยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับ